ทุกคนคะ ดำออสตุรกี กำลังสุกค่ะ นี่ออกรุ่นแรก รุ่นแรกป้าส้มยังไม่ได้ชิมเลย น้องนกชิมไปก่อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ รุ่นแรกจะยังไม่ดกเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ พอมีให้ได้ชื่นใจ เดี๋ยวป้าส้มขอเก็บชิมก่อนนะ ร่วงไปก็เยอะค่ะ เพราะว่าเขาสุกระหว่างที่เราไม่อยู่ ลักษณะของลูกเนาะ นี่ดูค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณเดียวกับหม่อนเชียงใหม่ อ้วนกว่านิดๆ แต่สิ่งที่ต่างก็คือ เขาไม่มีขนค่ะ ไม่มีขน ผิวเกลี้ยงเกลา เต่งตึงน่ากินใสๆ เห็นไหมคะ แล้วก็เขาไม่มีความอะไรนะ คือเนื้อไม่แตกง่ายเหมือนหม่อนเชียงใหม่ ไม่ดำมือเห็นไหมคะ แบบว่าถ้าเราไม่บีบเนี่ย อันนี้ป้าส้มบีบ ถ้าเราไม่บีบจนแตกก็จะไม่แตกง่ายค่ะ แต่หม่อนเชียงใหม่นี่คือเก็บไปก็เลอะมือไป ขอชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะทุก อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยแบบ มีเปรี้ยวมีหวาน เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน ต้นเล็กๆที่เพาะไว้ที่เสียบไว้ข้างล่างต้นแม่นี่ก็มีลูกนะคะ เห็นไหมคะ ผสมได้ต้นเล็กหลายต้นเลยแหละ ดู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  แต่เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ดำออสตุรกี แย่งนกไม่ทันค่ะเนี่ย ผลงานน้องนก ก็ปล่อยเขากินไปเนาะ ใครตื่นเช้ากว่าคนนั้นก็ได้กิน เดี๋ยวหาไปฝากลุงขวัญซะหน่อย อีกต้นหนึ่งค่ะ โอ้ย อันนี้ก็แย่งน้องนกไม่ทันเหมือนกัน หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้ต้นอื่นก็จะเป็นพันธุ์อื่นไป เดี๋ยว เอาไว้ให้แดดร่มลมตกป้าส้มจะพามาเซอร์เวย์นะคะ